สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ที่สุดของที่สุดกับรถยอดนิยมคุณภาพ และได้เครื่องสุดประหยัดกับ Honda Jazz Hybrid ปี สองพันสิบสาม ราคาเปิดเงินสดมาสุดว้าวมาก ๆ ครับ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ไม่มีอีกแล้วครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มสีฟ้าสวยใส สไตล์ไฮบริดวันนี้มาเลยครับ สภาพนางฟ้าสุดๆ ประวัติมือเดียวป้ายแดงล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ใครที่ซื้อไปถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคา และได้ความประหยัดจากไฮบริดแบตเตอรี่ทำงานได้ดีครับ คันนี้สวยใสพร้อมใช้พร้อมโอน คู่มือครบนะครับ พร้อมโอนนะใครซื้อวันนี้ก็ได้วันนี้เลย เป็นเจ้าของได้ง่าย ๆ ครับที่นี่ครับ รถจอดอยู่บางบัวทองครับ เป็นร้านที่ได้คุณภาพดูแลหลังการขายมีการตรวจสอบมาตรฐานในเรื่องของคุณภาพรถให้เรียบร้อยนะครับ มีการดูแลหลังการขายด้วยนะครับ เพื่อนๆสมาชิกห้ามพลาดเลยที่นี่ที่เดียวนะครับ ใครมองหาแจ๊สตัวไฮบริด rare item คันนี้มาเลยครับ ราคาที่อื่นเขาเปิดกันอยู่ สามแสน กลางครับ แต่ที่นี่ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง ไม่มีอีกแล้วนะครับ ไมล์ก็ หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่ากิโลครับ เพราะมันประหยัดครับ คนเลยขับเยอะนะ คันนี้สวยใสเลยนะครับผม ใครสนใจมาด่วนๆครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ ต่างจังหวัดวิดีโอคอลได้นะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศเลย ส่วนไฟแนนซ์ก็จัดได้ทุกจังหวัดนะครับ ขอเอาที่ชอบเอาที่ใช่ และมองว่ารถคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างไร และที่สำคัญครับ เหมือนที่บอกครับ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท เป็นราคาที่สุดคุ้มค่าแล้วนะครับ ทางช่องของเราคัดสรรคันนี้มาให้ไม่พลาดแน่นอนครับ ใครสนใจโทรมาด่วนครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ แจ๊สสีฟ้าไฮบริดมาแล้ว